สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่คู่แข่งมอเตอริ่งททบห้านะครับวันนี้ครับได้โอกาสพูดคุยสนทนากับทางผู้บริหารของ Isuzu นะครับคุณจิรยุทธ์นะครับ
ครับ
หลายท่านครับคุณยุทธครับสงสัยว่าแหมตอนนี้เปิดประเทศแล้วก็อยากจะเปิดใจหารถปิกอัพมาใช้สักคันหนึ่งแต่ทีนี้มีข้อคิดหรือแนวคิดยังไงครับที่จะเลือกปิกอัพให้เหมาะสมกับการใช้งานของตัวเองครับ
ครับ ได้ครับ มองในแง่ความเป็นปิกอัพนะครับ
อือฮึ
จากจุดแรกสุดก็คือเป็นรถปิกอัพแบบที่เป็นหัวเก๋งตอนเดียว แล้วก็เน้นพื้นที่บรรทุก
อือฮึ อือฮึ
ชัดเจนครับ ก็คือ
ครับ
ซื้อเพื่อการใช้งานในเชิงพาณิชย์
อือฮึ
บรรทุกหนัก
อือฮึ
แล้วก็เน้นความคุ้มค่าในการทำกำไรสูงสุด รุ่นต่อมาครับก็คือในส่วนของรุ่นแบบตอนครึ่งคำว่าตอนครึ่งคือประตูด้านข้างเปิดได้ หมายความว่าท่านนั้นคือก็ยังมีเบาะที่นั่งเหมือนเดิมครับเหมือนกับตัวหัวเดียว แต่เพียงแต่ว่ามีพื้นที่ใช้สอยอีกครึ่งหนึ่งแต่ก็ยังบรรทุกหนัก แล้วก็ยังเน้นเพื่อความส่วนตัว แล้วก็เป็นการใช้รถที่เน้นการทำกำไรสูงสุด คันต่อมาคือ สี่ ประตูครับ
ครับ
สี่ ประตูมีตั้งแต่ความสูงมาตรฐาน ความสูงยกสูง แล้วก็ความสูงแบบขับเคลื่อนสี่ล้อ ต้องการความคุ้มค่าโดยรวม แนะนำให้ซื้อตัว สี่ ประตูความสูงมาตรฐาน แต่ถ้าท่านที่คิดว่าวันนี้อยากยกระดับ อยากขับรถที่มันเท่ขึ้น ขับรถใช้ชีวิตสไตล์เมือง อยากให้นึกถึงตัว สี่ ประตูขับเคลื่อนสองล้อยกสูงในนาม Isuzu Highlander
อือฮึ
แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดครับ ท่านที่นิยมชมชอบ แล้วก็มีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเองชอบกิจกรรมต่างๆ แล้วก็ต้องการรถที่ตอบโจทย์ รถยนต์แบบขับเคลื่อนสี่ล้อ Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ ก็จะตอบโจทย์ท่านครบหมดครับ